จับหน่อยค่ะ
เลข3แล้วเว้ยเลข3แล้วเว้ย
How much already?
30 30แล้ว
ถ่ายรูปรวมกันมาจ้า
มาจ้ามา
ปากน้องเอ้ยพี่มานั่งทำตาปิดปิด
หันหน้าไปทางโน้นหันหน้าไปทางโน้น ไอ้หันหลังทางโน้น มานี่
ทำไมยังสวย
มา
ยูฟ้าหันไป
เอาไปไทยแลนด์ออก ตากล้องมือใหม่เนี่ยเป็นไหมเนี่ย
กล้องนี้นะคะ 1 2ยิ้มไม่ได้นะรูปเริ่มสวยแล้วนะถ่ายมา200
ไม่ได้ไฟแช็ก2งานแล้วเนี่ยไม่ได้ไฟแช็กช็อต
นี่สุดยอดเลยคนนี้
มาแล้วมาแล้ว ขอโทษได้ไหม
ไม่เดียวฝั่งนี้อ่ะ
เก่งมากๆนะ เอาหน้าไปโดนอะไรมา
ไม่ เตะเท้าฉันอะ
ขอโทษ
โอ้เจ็บอ่ะไอ้บู
ขอโทษครับ
ใกล้จังเลยอ่ะ
คุณพี่ เดี๋ยวมาค่ะ
มันเหมือนเค้กโรตีอ่ะ
พี่มันจะ
ความแล้วมันจะความแล้ว
Happy birthday นะคะ
เฮ้ยเขาให้หนูเป็นสัมภาษณ์ เป็นคนสัมภาษณ์เดี๋ยวหนูถ่ายไอ้
เอา คุณพี่
อันนี้กล้องเฉยๆใช่ไหม
ไม่แล้วกล้องตรงนี้เยอะเหลือเกินมึงก็ถ่าย
อ๋อ
เขาหน่อย
อ๋อ
เขาให้ถ่ายเจ้าของวันเกิดไม่ได้ถ่าย
โอเค สวยจ้า พี่คะ คุณพี่คะรู้สึกยังไงบ้างกับ
เค้กไม่มีครีมเลยอ่ะ
อายุ30แล้ว
รู้สึกว่า23อยู่เลยค่ะ
ใช่
ใคร30
เดี๋ยวแปะหน้าเป็นสิวโดนด่าอยู่
มาค่ะถ่ายให้
ไม่พี่ถือเองพี่ทำ
ปีแรกที่เป็นสิวก็โดนด่าตั้งแต่นั้นก็
กดให้หน่อย
โอ้ยเชี่ย เดี๋ยวนะคะ
ไอโบได้ไหมนี่
มันจะรอดไหมเนี่ย
สาม โอ้ยเอาใหม่ได้ป่ะยืนเฉยๆได้ป่ะยืนแล้วก็
Y2K ไงแม่
โมเม่โมเม่โทษที
ได้ไหมนี่
เอ้า
ได้สัมภาษณ์ไหมเนี่ย
ถามไปแล้วแต่เดี๋ยวถามอีกรอบหนึง คุณพี่คะ
เอ๊ะก็กินมะม่วงอันนึงได้ป่ะ
ไม่ได้สัมภาษณ์อะไรดิ
โอเค
หนึ่ง
มือ
หนึ่งสองสาม
ได้ไหม
มันจับลูกลิงอ่ะ
อุ้ยใส่ฟิลเตอร์
อุ้ยสวย
คุณพี่ขอสัมภาษณ์หน่อย
ว่า
ขอทำงานหน่อยทำงานหน่อย
โอเคมา
รู้สึกยังไงบ้างคะ
เขายังไม่ยิก
รู้สึกยังไงคะกับวันเกิดอายุ30แล้วครั้งแรก เลข3ครั้งแรก
ก็รู้สึกว่า เลข3มันมาไวพอควรเหมือนกันค่ะ แต่ว่าต่อให้ตัวเลขจะเป็นเลข3นำหน้า แต่จิตใจเรายังมีเป็นเลข2นำหน้าอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าให้ตัวเลขมันมากำหนดจิตใจเราค่ะ
มีความหมายอะไรไหมคะกับปีนี้
ก็ พอมันเป็นเลข3แล้วก็รู้สึกว่าก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าตัวเอง30อะค่ะเพราะว่าจิตใจหนูมันก็ตกอยู่ที่23 24 25เพราะฉะนั้น ต่อให้ อายุจะมากขึ้นแต่หนูก็จะยังคงความเป็น ตัวเองไว้อย่างนี้ค่ะ
ความสดใส
เกี่ยว
พี่สาวว่าไง
พี่สาวว่าไง
ก็ปล่อยให้เขา รู้สึกแก่ของเขาไปค่ะ
ในฐานะที่เคย30มาก่อน แล้ว
ตอนนี้เท่าไหร่
เป็นบ้าไปกับกูยัง
ตอนนี้เท่าไหร่
พี่โบใครก็ถามกันมึงนี่เดี๋ยว
อย่าเรียกงี้
ก็จะถามอายุกูทำไมล่ะกู26อยู่
ได้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่างเลย
อุ้ยสวยค่ะสวย
ถ่ายกันหมดแล้วยก
ไม่ถ่ายด้วยหนูยังไม่ถ่ายเลย
เอามา นี่นะคะ30ครั้งแรกของนางสาวอัชราพรคงยศ
แล้วก็
เขานั้น
10เดียวเท่านั้น
ใช่
เพราะปีต่อไปจะเป็น31
ใช่ก็30แล้วก็อนุญาตให้มีแฟนนะคะหาคนดูแลให้น้องแล้วก็ ขอคนที่
อยากเจอคนจริงใจ
มีไม่เท่านี้อยากเจอคนดีๆเธอ นี่นะครับ
พี่วานตอนนี้
เอาค่ะ นี่เป็นไง
มากมาก
นี่ Happy Birthday นะคะ
คนอื่นอาจจะไม่ได้หอม
เติบโต
หนูว่าใกล้แล้ว
ขอให้รวยๆ ปังๆ เดี๋ยวหนูอะไปทำเล่นอะไรก่อน คุณบุ๋มบิ๋มคะ คุณบุ๋มบิ๋ม
ค่ะ
20,000วันนี้ได้2 เซต20,000ขอบคุณผอด้วยนะคะ
ต้องขอบคุณผอ
คุณผอเล็กด้วย
ผอ
ที่ร้องไห้
เล็กชนาทิพย์ซ้อขำนะคะ
เยโด นี่พี่ ก็เดี๋ยวแป๊บนึง
ฉันก็อยู่ในนั้นฉันได้
นี่เปไปเลยค่ะ แรงมาก
นี่
นี่จ้า นี่จุกจุก20,000คนเดียวหรือว่าทั้งทีมคะ
เขาบอกว่าตอนแรกเขาจะให้คนเดียวแล้วนี่ก็เลยบอกว่า เอ้าก็มีตั้งหลายคนเขาบอกว่าไป manage เอา
อันน่า
แล้วพอผ่านมาแล้วมันตก
ไม่แล้วหนูบอกว่าจะทำยังไงไปให้เขานะ
แล้วหนูก็จะ
ขอบคุณค่ะ
หนูก็จะถ่าย
ขอบคุณแบบใหม่พัชรี
ถ่ายรูปเซ็กซี่
ไหนอะ
นู่น
ทำไมอะถ่ายให้เขาเหรอ
อะไรเนี่ย
อันนี้กล้องนี่ไง
โอ้โอโอ้โอ one two อันนี้วิดีโอใช่ไหม one two โอเค วิดีโอ
โอ้ยอ๋อมองหน้าตีต่อ
ก็หมอเลยนะ